สิ่งหนึ่งที่ดิฉันเห็นว่ามันเป็นบาปอย่างร้ายแรง คุณเอาข้าวไปเผา 115,000 ล้าน รัฐเป็นคนทำให้เกิดความเสียหายทั้งสิ้น พวกเราคนทำข้าวเราไม่ได้ผิดตามที่เขาได้กล่าว ขอบพระคุณสื่อทุกท่านนะคะ ที่ได้มาช่วยรับฟังความเดือดร้อนของพวกเรา แล้วก็ไปตีแผ่ให้กับ คนไทยในประเทศของเราได้รับรู้ว่า พวกเราคนทำข้าว เราไม่ได้ผิดตามที่เขาได้กล่าว แล้วได้พยายามแก้ไข สิ่งหนึ่งที่ดิฉันเห็นว่ามันเป็นบาปอย่างร้ายแรง คุณเอาข้าวไปเผา กว่าชาวนาจะทำข้าวมาได้แต่ละเมล็ด ขั้นตอนมากมาย ถึงเวลานี้คุณเอาข้าวดีๆไปเผา ด้วยการไปทำเอทานอล มีคนค้านมากมาย แต่กลับกลายเป็นไม่แก้ไขอะนะคะไม่เปลี่ยนวิธีคิด ดิฉันได้เคยเสนอบอกว่าข้าวที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ย เปิดประมูลไปเถอะ ทั้งหมด 18 ล้านตันเนี่ยเปิดประมูลไป เดี๋ยวก็จะมีคนค่อยๆประมูลไปเรื่อย เที่ยวนี้ไม่หมด เที่ยวหน้าเอาใหม่ เป็นการสกรีนข้าวที่ดีและไม่ดีที่ต้องมีคนรับผิดชอบ ไม่ว่าจะเป็น เจ้าของคลัง ไม่ว่าจะเป็น surveyor ที่คุณคิดว่าเขาทำไม่ถูก พวกเขาจะออกมารับผิดชอบในราคาตลาดที่ต้องไปประมูล จนกระทั่งเหลือสุดท้ายเขาเรียกว่ามันเหลือที่สุดแล้ว มันก็อาจจะเป็นข้าวเสียจริง อันนั้นว่ากัน ซึ่งตรงนี้จะทำให้รัฐเสียหายน้อยมากดิฉันมองว่าอาจจะไม่ถึงหมื่นล้าน แต่วันนี้เนี่ยจากนโยบายภาครัฐที่ตัดสินใจทำเองทุกอย่าง การประมูลข้าว เอาข้าวมาให้ประมูลกันด้วยว่าเป็นอุตสาหกรรมเป็นอะไร เป็นเรื่องของทางภาครัฐตัดสินใจทั้งสิ้น ไม่ได้ถามพวกเราเลย ราคาที่ประมูลกันแล้วจะออกมาเป็นราคาซื้อขายกัน ก็ทางภาครัฐก็ตัดสินใจอีก เพราะคิดอยู่ในใจว่า เดี๋ยวจะไปเรียกค่าเสียหายจากผู้ประกอบการ ซึ่ง มันไม่ใช่อะค่ะ เพราะมันยังไม่ได้รู้ว่าใครผิดใครถูกอะคุณตัดสินใจอย่างนั้นเนี่ยคุณต้องรับผิดชอบนะ 115,000 ล้าน รัฐเป็นคนทำให้เกิดความเสียหายทั้งสิ้น จากการที่รัฐตัดสินใจทำทุกอย่าง ด้วยขั้นตอนของภาครัฐเอง